สวัสดีค่ะ ในหัวข้อที่ว่าคุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วหรือยังนะคะ ค่ะการดูดวงนี้นะคะเป็นการดูโดยรวมไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถนำการดูดวงนี้ไปใช้ตัดสินใจใด ๆ ได้ ดูเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้ มาดูนะคะว่ามีราศีหรือว่านักษัตรใดบ้างที่เกี่ยวข้องนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ นักษัตรกุล ราศีพิจิก นักษัตรชวด นักษัตรกระต่าย ราศีกุม นักษัตรระกา นักษัตรจอ นักษัตรมะเส็ง นักษัตรมะแม นักษัตรขาน นักษัตรฉลู ค่ะมาดูกันนะคะว่าคุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วหรือยังนะคะ เป็น vice versa ได้สลับพลังงานได้นะคะ ดูนะคะว่าตอนนี้คุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วหรือยังนะคะ ขออนุญาตดูนะคะ เป็นการดูโดยรวมดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ดูเป็น guideline นะคะ Justice นะคะ Five of Wands Five of Pentacles เจ็ดเหรียญ Page of Swords คุณเจอคู่แท้ของคุณแล้วหรือยังนะคะ เหมือนคุณจะเจอแล้วนะคะ คู่แท้ของคุณแต่เหมือนอยู่ในช่วงของการ ดู อยู่ในช่วงของการหยุดนิ่งความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเวลานี้ เหมือนว่าเขาคนนี้นะคะ หรือว่าคุณก็ได้นะคะ แอบส่องแอบมองเขาอยู่นะคะ มีการแอบส่องแอบดูอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นะคะ เหมือนเฝ้ามองเฝ้าดูอยู่นะคะ หรือว่าคุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นกันนะคะห้าไม้เป็นคนที่ไม่เข้าใจกันมีเรื่องทะเลาะกัน แต่ว่าตอนนี้เขาเสียใจนะคะ แล้วก็เศร้าใจนะคะ กับการที่ไม่มีคุณอยู่เคียงข้าง เขาเหมือน อยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ใช้ความคิด แล้วก็รู้สึกตกตะกอนทางความคิดของเขาแล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่เขาต้องการนะคะ เหมือนเขาจะมาชัดเจนในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อาจจะมีการทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มาดูนะคะ คือคุณได้เจอคู่แท้ของคุณแล้วนะคะ แล้วเขาก็คิดมากคิดเยอะเรื่องของคุณอยู่ เขาตกตะกอนทางความคิดของเขาแล้ว มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรต่อนะคะ สามเหรียญ เด็กเหรียญ แปดถ้วย ราชินีเหรียญ เจ็ดเหรียญ เหมือนว่า เขาคนนี้นะคะ รู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งที่มีค่าในชีวิตของเขานะคะ คุณเปรียบเสมือนเหรียญเหรียญนี้ที่เขาคอยประคบประหงมนะคะ คอยส่องคอยมอง เขามีความเป็นห่วงคุณนะคะ เขาคนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่ แอบดูคุณอยู่ แอบส่องคุณอยู่ เป็นคนที่ มีความ มุ่งมั่นนะคะในการสร้างรายได้ ในการหารายได้ เขารู้สึกว่าคุณเป็นสิ่งมีค่าในชีวิตของเขานะคะ ที่เขาเฝ้ามอง แอบห่วง แอบห่วงใย แอบคิดถึง เนี่ยเขาแอบดูคุณอยู่นะคะเจ็ดเหรียญอาจจะส่องคุณตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้ การที่คุณได้หันหลังจากเขาไปนะคะ หรือว่าเขาอาจจะมีการหันหลังจากคุณไปก็ได้นะคะ ในช่วงเวลาที่ห่างหายกันห่างเหินกันไป เขาคิดถึงคุณนะคะ ในช่วงเวลานี้เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะสามเหรียญ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร เก้าถ้วย เจ็ดเหรียญ Page of Swords The Empress แปดดาบ เหมือนว่าช่วงเวลาที่คุณและเขานิ่งกันไปนะคะ เขาก็เป็นแบบนี้เลยนะคะแปดดาบกับเจ็ดเหรียญนะคะ เขาเหงา เขา เศร้า เขาคิดถึงนะคะ แล้วก็เหมือนกับ นอนกอด ความเหงาอยู่นะคะ เหมือนแบบ คิดถึงคุณนะคะ เหมือนเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ ในช่วงเวลานี้ไม่รู้จะทำยังไงในความสัมพันธ์นะคะ ไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้ เขาคอยส่องคอยมองคุณอยู่ตามสื่อออนไลน์ต่างๆได้นะคะ เขามองว่าคุณเป็น The Empress นะคะ คุณเป็นคน ที่ดีพร้อมนะคะในสายตาของเขา หากคุณเป็นหญิง คุณก็เป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ และคุณเป็นคนที่มีความเพียบพร้อมในตัวนะคะ คุณไปนั่งในหัวใจของเขาแล้วนะคะ แต่หากคุณเป็นชาย คุณก็เป็นคนที่ดูแลตัวเองดี เป็นคนเก่ง มีความรู้ความสามารถนะคะ ใครๆก็มีความชื่นชอบชื่นชมคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเสมือนบ้านนะคะ 9ถ้วยคืออันนี้คือเขานะคะ เขาจะเดินทางไปหาคุณนะคะ คุณเปรียบเสมือนบ้านของเขานะคะ เป็นพื้นที่แห่งความปลอดภัย เป็นพื้นที่ safe zone สำหรับเขาที่เขาอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณนะคะ เหมือนเขาได้เจอบ้านที่แท้ทรู บ้านที่แท้จริงของเขาแล้วนะคะ ดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร รักใสๆ ฝึกฝน อบายมุข สมดุลชีวิต ตั้งตัวไม่ทัน ไพ่บอกว่าความรักแบบนี้นะคะอาจจะเป็นรักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะเป็นรักแบบใสๆนะคะ รู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกเห็นได้เมื่อแรกเจอได้ หรือคุณและเขาอาจจะเป็นรักในวัยเด็กได้ ในวัย puppy love ได้นะคะ รู้จักกันในสมัยมัธยมประถมได้นะคะ เป็นรักที่ รักก็คือรักนะคะ ไม่มีเหตุผลใดๆนะคะ รักก็คือรักนะคะ ไม่มีเหตุผลใดๆที่จะพูดออกไปนะคะ ก็คือ เขานะคะอยากจะข้ามผ่านอุปสรรคระหว่างคุณกับเขานะคะ หากคุณและเขามีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้เขารู้สึกไม่สามารถนำคุณออกจากความคิดความรู้สึกของเขาได้เหมือนติดคุณนะคะ เหมือนเป็นการพนันติดอยู่อย่างนั้นนะคะ อยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาไม่สามารถแบบลืมคุณได้เลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรคุณก็ไปอยู่ในความคิดของเขาเสมอนะคะ คุณทำให้เขาได้เรียนรู้นะคะว่าชีวิตที่สมดุลนะคะ มันจะต้องเป็นแบบไหนนะคะ คือเหมือนแบบว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะใช้เวลากับชีวิตที่สุดโต่งในบางเรื่องบางราวนะคะ จน ลืมความสมดุลของชีวิต แต่เมื่อได้รู้จักคุณ คุณอาจจะทำให้เขาได้เข้าใจชีวิตที่สมดุลนะคะว่าทุกอย่างจะต้องมีการ balance ให้ลงตัวให้คงที่นะคะ ไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ หลุดไปไม่สมดุลของชีวิตนะคะ เช่นอาจจะเจอคุณแล้วทำให้รู้สึกว่า ความสมบูรณ์ในชีวิตนะคะอาจจะต้องสมบูรณ์ได้นะคะอาจจะต้องมีคนข้างเคียงนะคะหรือว่าคนเคียงข้างนะที่จะอยู่กับเขาและ support นะคะ support เขาเปรียบเสมือนบ้าน ภายในจิตใจของเขานะคะ อันนี้คือสิ่งที่ยกตัวอย่างนะคะ เขาอาจจะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้แบบรวดเร็วแบบกระทันหันที่คุณตั้งตัวไม่ทันนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไร รักแท้ ประสบความสำเร็จ สติสัมปชัญญะ พิเศษ จริงจัง เข้ากับหัวข้อของเราเลยนะคะว่าเขาคนนี้นะคะเป็นรักแท้ของคุณนะคะ คนที่คุณเกิดมาเพื่อคู่กันนะคะ เป็นรักที่บริสุทธิ์รักแบบไม่มีเงื่อนไขนะคะ เหมือนแม่รักลูกนะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะจะประสบความสำเร็จได้นะคะ เพราะว่าเขาจริงจังกับคุณนะ คุณคือคนที่ใช่สำหรับเขา คุณคือคนที่เขารู้สึกพิเศษด้วยนะคะ เขาอาจจะไม่เคยรู้สึกพิเศษแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ คุณเป็นคนเดียวนะคะ และเป็นคนเดียวที่อยู่ในหัวใจของเขาในตอนนี้นะคะ ไปนั่งในหัวใจของเขาแล้วนะคะ เขาคนนี้นะเป็นคนเก่งนะ ฉลาด มีความรู้ความสามารถ มีวาทศิลป์ในการพูดในการเจรจา อาจจะเป็นพิธีกรนักร้องนักแสดงได้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ เฉียบขาดเฉียบคมนะคะ เป็นคนที่เก่งรอบด้านนะคะ เป็นคนที่มีองค์ความรู้มีภูมิที่ดี พัฒนาตัวเองอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่ใช้ช่วงเวลานะคะในการทำงานแบบดีนะคะ เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ในศีลในธรรมด้วยนะคะในบางท่าน มาดูไพ่สุขีนะคะ อยากจะบอกอะไร ทุกอย่างดีขึ้น รวมพลัง แสงสว่างของชีวิต เร่งรีบ การเดินทาง คุณเปรียบเสมือนแสงสว่างของชีวิตของเขานะคะ ที่เขาอยากจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขากำลังจะรวบรวมความกล้ารวบรวมพลังเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เขาถ้าเกิดเขาอยู่ไกลกับคุณนะคะ เขาอาจจะเดินทางมาหาคุณได้นะคะ มีการเดินทางเกิดขึ้น เขาจะเร่งรีบหรือทำบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะดีขึ้นได้นะคะ ขอให้คุณไว้วางใจนะคะ มาดูไพ่มีเธออยากจะบอกอะไรนะคะ หลักแหลม แสนสาหัส โชคลาภ ผลลัพธ์ที่ดี อุปสรรค เขามองว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ มีไหวพริบ เป็นคนที่มองคนออกนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ค่อยยอมใครนะคะ ในสายตาของเขาที่เขามองคุณมา ในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ในความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอาจจะเคยอกหักเสียใจมานะคะ หรือว่าในอดีตครั้งก่อนอาจจะมีเรื่องผิดพลาดผิดหวังมาทำให้มันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ก็ได้นะคะ แต่เขารู้ว่าหากมีอุปสรรคใดๆ เขาก็พร้อมที่จะผ่านพ้นอุปสรรคเหล่านั้นไปนะคะ เขาจะข้ามผ่านอุปสรรคเหล่านั้นไป คุณเปรียบเสมือนคนที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุข เหมือนได้รับโชค ได้รับลาภนะคะ ได้รับสิ่งดีๆ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะจะประสบความสำเร็จได้ ได้รับผลลัพธ์ที่ดีเกิดขึ้นได้นะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ